โครงการพัฒนาทักษะเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รู้เท่าทันสื่อไม่หลงเชื่อโฆษณา ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น สอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี นายจุฑาพงษ์ ณ อุบล กรรมการบริหาร สนวออีสาน ในฐานะประธานโครงการ กล่าวรองศาสตราจารย์ สนธยา เกราะสมบัติ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน และท่านมงคลจุลทัศน์ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ท่านพันโทพิสิทธิ์ชาญเจริญ นายกสมาคมเครือข่ายหนังสือพิมพ์วิทยุและสื่อออนไลน์ภาคอีสาน ท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารสมาคม ท่านวิทยากรผู้เข้ารับการอบรมพี่น้องสื่อมวลชน ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว สื่อออนไลน์ทำให้คนเข้าถึงกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนก็ตามสามารถที่จะติดต่อกันได้และดูเหมือนว่าจะมีอิทธิพลมากที่สุดกับคนในยุคนี้ ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ดีก็จะเป็นประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีก็สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมหันต์ เราจะเห็นเด็กวัยรุ่นมากมายมีปัญหากับเรื่องสื่อโซเชียลที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แค่เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี หากเราเอาสื่อออนไลน์มาใช้ในทางที่ดี มันก็จะเกิดประโยชน์อย่างมาก สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้ การใช้งานสื่อออนไลน์ควรจะระมัดระวังตัวเองเสมอ เพราะเป็นเหมือนดาบสองคม ถ้าเราเอาไปใช้ในทางที่ผิด มันก็เกิดผลเสียกับเรา แต่ถ้าเราเอาไปใช้ในทางที่ถูก มันก็เป็นประโยชน์มากมายเหมือนกัน อยู่ที่คนใช้ว่ามีจุดประสงค์อะไรในการใช้สิ่งนี้ การจัดงานอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงและบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้ตั้งไว้ เพราะได้รับความอนุเคราะห์และการสนับสนุนจากท่านนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ร้อยตรีดอกเตอร์วีรพล อินจันทร์ ท่านวิทยากรและท่านผู้มีเกียรติอีกหลายท่าน รวมทั้งผู้เข้ารับการอบรมจากกลุ่มวิสาหกิจ นักศึกษา และชุมชนต่างๆ รายงานจุฑาพงษ์ หนังสือพิมพ์อบต.ก้าวหน้า
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง พาลงเขตคาม บนแผ่นบัวงามบนแผ่นดินดำคำคู ลำโขงชีมูลคอยคำจุนทั่วแดน เสียงพิณเสียงแคนคำใจ
ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นไซส์
บ่ให้เสื่อมสู ญคือฮีตสิบสองฮีตของแห่งบุญ คนลูกแม่มูลมีต้นทุนชื่อคุณความดี อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่ด้วยใจอยู่ด้วยแห่งฮักแห่งน้องพี่